เบลล่าคอมเมนต์ภาพโป๊ปทริปเกาหลี ชาวเน็ตแซวน่าจะใช้คำว่าจีบ หล่ออย่างกับพระเอกเกาหลีจริงๆ สำหรับลุคล่าสุดของพระเอกหนุ่มสุดฮอต โป๊ปธนวรรธน์ที่พาคุณแม่กับพี่สาวไปเที่ยวเกาหลีพร้อมกับแก๊งเพื่อนสนิท ยิ่งทำให้โป๊ปดูหล่ออบอุ่นไปอีก โดยภาพล่าสุดที่โป๊ปธนวรรธน์โพสต์ลงอินสตาแกรมกับแคปชั่นว่า Pink Day and Smile Day เรียกว่าหล่อเกาหลีเกาใจเป็นที่สุด โป๊ปธนวรรธน์ใส่เสื้อสเวตเตอร์คู่กับกางเกงสีขาว หล่อแบบเรียบๆ แถมยังส่งยิ้มหวานๆอีก แต่ละช็อตสาวๆที่ไหนเห็นแล้วจะไม่ละลาย และโพสต์นี้ก็ยังมีนางเอกสาวคู่จิ้น เบลล่ารานีที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า กลับมาถีบถีบฉันที มาถีบถีบฉันที ทำเอาถูกใจสายคู่จิ้นโป๊ปเบลล่ายิ่งนัก แถมชาวเน็ตยังแซวกันด้วยว่าเบลล่าน่าจะสะกดคำผิดหรือเปล่า จริงๆ น่าจะเขียนคำว่าจีบหรือเปล่า ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอทคอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ